คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร ถือเป็นหน้าที่สำคัญประการหนึ่ง ในการบริหารวิชาการ ที่จะส่งเสริมสนับสนุนถ่ายทอดองค์ความรู้ และเทคโนโลยีสู่สังคม ความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ คือการสามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไปใช้อธิบาย ทำนาย และควบคุมธรรมชาติ ในการควบคุมธรรมชาติให้ดำรงอยู่ และให้เกิดสิ่งใหม่ หรือนวัตกรรมใหม่ที่สร้างสรรค์ วิทยาศาสตร์คือคำตอบของชีวิต และเป็นสิ่งตัวชี้วัดความเจริญในโลกปัจจุบัน จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การศึกษาวิทยาศาสตร์ สำเร็จตามหัวข้อ วิทยาศาสตร์คือความรู้สู่ความสำเร็จ
คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร มีการแบ่งส่วนราชการ แบ่งได้เป็นสี่ส่วนใหญ่ๆ ก็คือ ส่วนที่เป็นสำนักงานคณบดี จะมีผู้อำนวยการสำนักงานคณบดีกำกับดูแลงานที่เกี่ยวกับทางด้านงานสารบัญงานพัสดุ งานธุรการ งานการเงิน และมีสำนักงานสาขาวิชา ซึ่งประกอบไปด้วยสาขาวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ สิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์สุขภาพ และเทคโนโลยีการเกษตร และการอาหาร ส่วนที่สามเป็นกรรมการบริหารหลักสูตรในสาขาทางด้านวิทยาศาสตร์บัณฑิต ส่วนที่สี่เป็นกรรมการบริหารหลักสูตรสาขาทางด้านการศึกษา ซึ่งมีหลักสูตรต่างๆ ประกอบไปด้วย คณิตศาสตร์คบ คอมพิวเตอร์ศึกษาคบ และสูตรศึกษาคบ ทั้งสี่ส่วนงาน จะอยู่ภายใต้การกำกับ การบริหารของคณบดีและรองคณบดี สามฝ่าย คือฝ่ายบริหาร ฝ่ายวิชาการ และฝ่ายพัฒนานักศึกษา นอกจากนั้น คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร ยังมีคณะกรรมการประจำคณะ ซึ่ง มาจากกรรมการ ของหัวหน้าสาขาวิชาส่วนหนึ่ง อาจารย์จากภายนอกคณะส่วนหนึ่ง และผู้ทรงคุณวุฒิจากนอกมหาวิทยาลัยอีกส่วนหนึ่ง เข้ามากำกับ ให้การบริหารงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพบริการ แก่ บุคลากรของคณะรวมถึงนักศึกษาที่มา อยู่ภายใต้การกำกับดูแลให้การศึกษากับคณะวิทยาศาสตร์ ได้รับความ สะดวกสบายทั่วหน้าทุกคนจึงขอเรียนเชิญ ให้ ผู้ที่มีบุตรหลาน ที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หากมีความต้องการศึกษาต่อทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี สาขาต่างๆตามที่กระผมได้กล่าวมา อยากจะขอเรียนเชิญ ให้แจ้งความประสงค์ สมัคร เข้ามาศึกษาต่อ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะมีหลักสูตรใหม่ๆที่ได้การพัฒนาหลักสูตรปรับปรุงหลักสูตรขึ้นมาให้เพียบพร้อมเพื่อรองรับความต้องการของสังคม กับผมจึงขอเรียนเชิญให้ท่านส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ภายใน คณะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและการเกษตร ขอขอบพระคุณครับ
ปรัชญาของคณะ บูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นกับศาสตร์สากล มุ่งพัฒนาคนและสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จะมีภาพลักษณ์ที่สำคัญดังนี้ เป็นคณะที่มีชื่อเสียงในการผลิตบัณฑิตในสาขาวิทยาศาสตร์ที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของสังคมทั้งในระดับประเทศและภูมิภาคเอเชีย เป็นคณะที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคมในการผลิตงานวิจัย การบริการทางวิชาการ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่ท้องถิ่นภาคใต้ สาขาวิชาที่เปิดสอนในคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร ประกอบด้วย สาขาวิชาฟิสิกส์ สาขาวิชาเคมี สาขาวิชาชีววิทยา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ และสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและการอาหาร
เธอเป็นก้นเธอรู้ไหมว่านี่บวกหรือลบ เนี่ยถึงได้ออกมาลงข้างล่าง และนี่ก็ไม่เข้ากลางอีก
ใต้ลงไปมันก็เป็นอีกครึ่งซีกเพราะฉะนั้น เคยเห็นออกมาเป็นลักษณะเป็นทรงของท้องฟ้าครอบเราเห็นนี้ทีนี้ การ อพอ วัตถุเข้ามาอยู่ในวิวของเราแล้วเนี่ยเราก็จะต้องล็อกกล้อง แกนใดแกนหนึ่งก่อนนะครับเพื่อไม่ให้
น้อย
ภาพมัน
แบบไหนจะเกิดขึ้นมากหรือน้อย ขึ้นกับ จำนวนมากเตรียมจาก ปฏิกิริยาแบบ free radical เปลี่ยนจาก
สองการยับยั้งนะคะ
อะไรคะ
หยดแบคทีเรีย หยดแบคทีเรียแลคติกนะคะที่
ออกมา ที่เป็น positive
ถ้ายับยั้งมันจะมีส่วน
ลูกฟูกครูยังไม่มีพวกเธอต้องเตรียมลูกฟูกมา แล้วก็เตรียมกระดาษหนังสือพิมพ์มาเองนะคะ จะให้อ่านตัวอย่างทุกคน รายบุคคลเหรอคะ รายบุคคลนะคะ รัฐบาล นะตอนแรกเอาดูตามในหนังสือนะคะเป็นวิธีการวิเคราะห์ในระดับที่ละเอียดขึ้น ก็คือดูโครงสร้างของใบ ว่าเป็นใบเดี่ยวหรือว่าใบประกอบ เจอไหมคะ เจอค่ะ จากนั้นก็มาดูดอก ดูใบก่อนนะ แล้วก็ดูดอก ดู
อย่างเช่นที่ว่าจะไปศาลาศาลากาแฟสวนกาแฟหรือว่าเอ็กซเรย์นะคะไม่ควรไปนะคะถ้าไม่จำเป็นนะคะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนประมาณห้าคน วิธีการสร้างบุคลิกภาพให้เป็นที่ประสงค์ของเพศตรงข้าม ต่อไปเรามาดู การวิธีการถ่ายทำ ค่ะวิธีการสร้างบุคลิกภาพให้เป็นที่ประสงค์ของเพศตรงข้ามนะคะ คำว่าบุคลิกภาพมีความหมายกว้างขวางมาก มี
ข้างซ้ายก็คืออะไรเหมือนกันคะ ลักษณะของข้อมูล ส่วนข้างขวาคือความถี่ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรทีนี้รูปแบบของตารางแจกแจงความถี่เนี่ยนะคะ ข้างซ้ายเป็นอะไร หนึ่งคือตารางแจกแจงความถี่กับตารางทางเดียวนะคะ ว่ามันต่างกันยังไง ไหนลองสังเกตสิ ข้างซ้ายเป็นอะไร ลักษณะ ข้างขวาเป็นอะไร อันนี้เป็นความถี่ แต่อันนี้สังเกตเป็นความถี่ไหมคะ
เท่าไหร่ครับ ห้าจุดเก้า ห้าจุดเก้า ตัวเลขหายไปเราจะใช้สูตรที่ หนึ่ง เอ็ม เราจะใช้สูตร หนึ่ง เอ็ม สูตร หนึ่ง เอ็ม จะคำนวณข้อมูลที่หายไป ก็เอาค่าที่เราก็จะคำนวณมาผลสุดท้ายจะได้มาเป็น ห้าจุดเจ็ด เอา ห้าจุดเจ็ด ไปใส่
ก็คือบทที่หนึ่งระบบนิเวศพื้นฐาน จากที่เราไปค้นหามาก็คือนิเวศแหล่งน้ำ
ประมาณ
ของชมรม
สี่